ควายแล้วนะ
เออควายมันมาแล้วนกมันอยู่บนหลังไง
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยก็เหือ
จะค่อยๆกระจายออกไปเนี่ยไฟเขาไปเลี้ยงที่เกาะ
น้อย
ไฟก็ไฟกำลังเดินทางกลับว่ายน้ำกลับ
นะ
เขาจะกลับเองใช่ไหมเนี่ยไฟเนี่ย
อ่ามันกลับมาเองควายอ่า ได้เวลาถึงเวลามันกลับมันกลับแล้ว
จะแพร่มารอบๆบริเวณหนองหาน เฮ้ย
กันได้นะคะ
ขณะนี้เราทีมงานของเราได้มาถึงป่า
บริเวณสวนสองข้างทางของข้าจากเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติหกสิบ
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ
พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ตอนนี้เรากำลัง อยู่บน
โดยจังหวัดลพบุรีและราษฎรในสิบเอ็ดอำเภอ
รถไฟที่พาเราไปเที่ยวบนสันเขื่อนนะครับ
มีส่วนร่วมพระเจ้าอยู่หัวและเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
อันนี้คือบริเวณด้านหน้าสันเขื่อนนะครับ จะเห็นว่ามีมัคคุเทศก์ตัวน้อยๆ
เมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
เป็นลูกหลานของชาว
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองค่ะ
ชลประทานเป็นมัคคุเทศก์ได้อีกนะครับ
หน้าที่รวบรวมและตรวจสอบวิเคราะห์ข้อมูลคาดการณ์ล่วงหน้าและควบคุมการระบายน้ำค่ะ
ขณะนี้รถไฟของเราก็ได้ เริ่มเดินทางมาถึงสันเขื่อนนะครับ
บริเวณนี้นะคะเป็นบานระบายน้ำซึ่งเป็นน้ำบานแห่งที่หนึ่งของตัวเขื่อนที่แกนขวามือนะคะจะเป็นหินเรียงข้างใต้จะมีหินย่อยและทรายทำหน้าที่กรองน้ำที่ผ่านตัวเขื่อนในจังหวัดลพบุรีคืออำเภอโคกสำโรงอำเภอท่าโบสถ์อำเภอโคกเจริญ
ก็จะมองเห็น บริเวณ ไกลๆ ขณะนี้เราได้กำลัง อยู่บนสันเขื่อนนั่งรถไฟอยู่นะครับ ก็
สามเป็นแหล่งน้ำเสริมสำหรับพื้นที่โครงการชลประทานเดิมในทุ่งเจ้าพระยา
เราจะเราจะแพนกล้องให้ดูเป็นรอบๆบริเวณ
ฝั่งตะวันออกตอนล่างเนื้อที่ประมาณสองล้านสองแสนไร่ช่วยบรรเทาอุทกภัยบุรีและจังหวัดสระบุรีและยังมีผลช่วยบรรเทาอุทกภัยให้
ใน ในอ่างน้ำ
คือต้นน้ำผิดทิ้งทำต้องมีเป็นไป ไปอยากให้เธอวันที่ฉัน หยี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  ตัวเมียดีปีเปิ้มเปิ้มแต่ผู้ เมืองลางสามยอดลือเรื่องเมืองแห่งต้องแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ขออำนาจเจ้าพ่อสามประการขออำนาจพระสยามเทวาธิราชที่ถิ่นยังเขื่อนป่า ใจรักน้ำค่ะ
อันนี้คือรถลากที่พาพวกเราไปเที่ยว บนสันเขื่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นสัญลักษณ์ของเขื่อนหรือว่าไงครับจะมีป้าย ตรงนี้ขนาดใหญ่นะครับเป็นป้ายลิงสองตัวนะครับ ครับการท่องเที่ยวของงานสงกรานต์ของทีมงานก็จะจบในช่วง นี้นะครับคือจบกันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ จากวันแรกถึงวันสุดท้าย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานนะครับ โอกาสหน้าได้ได้ได้พบกันใหม่ ในโครงการหน้านะครับ จะปิดท้ายด้วยรูปของคุณจ๋อสองท่านนี่นะครับ ให้เป็นตัวปิดท้ายแล้วก็จะแพนกล้องไปรอบๆให้ดูบริเวณ บริเวณด้าน จุดรับส่งผู้โดยสารของรถไฟเป็นรถเป็นรถลากนะครับรถลากซึ่งจะพาพวกเราไปเที่ยวบนสันเขื่อนนะครับ นั่นคือ เมื่อสักครู่หนึ่งนี้ที่ก่อนที่เรากำลังขึ้นรถน่ะ พวกทีมงานก็ได้มีการถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปไม่ไม่รู้ว่าแจกฟรีหรือว่าเสียเงิน <laughs> ครับครับ ครับเป็นทีมงานที่เขาถ่ายมาให้พวกเรานะครับ ตอนลงจากรถเขาก็มาจำหน่ายไม่ไม่ทราบว่าภาพเท่าไหร่ ภาพละร้อยใช่ไหมครับอ่าแต่ที่จริงเมื่อกี้เราถ่ายไปมากกว่าจำนวนที่เยอะมาก ยังมีรูปเหลืออีกหลายรูปที่ถ่ายทำแล้วเจ้าของไม่ได้รับไปเช่นอย่างผมและทีมงานก็ไปก๊อปปี้ของเขาโดยที่ไม่ได้รับรับของที่เขาทำให้นะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> เพราะเราทำเองก็ทำได้แล้วก็ไม่อยากจะเสียเงินอีกภาพชุดละหนึ่งร้อยอ่ะ จะเก็บเงินไว้เติมน้ำมันรถกลับบ้านนะครับ อย่างหนึ่งครับไม่ใช่เฉพาะเก็บเงินเติมน้ำมันรถอย่างเดียวนะครับเก็บเอาไว้เที่ยวครั้งหน้า ประหยัดเอาไว้เดี๋ยวครั้งหน้าจะได้มี สตังค์สำหรับโครงการต่อไป ไอ้เรื่องบางครั้งเรื่องที่มันไม่จำเป็น